ตอกย้ำความแรงกันอีกครั้งครับกับพระมหาเถระผู้เฒ่า วัยหนึ่งร้อยแปดปีผู้ซึ่งได้รับสมญานามว่าเป็นพระทองคำแห่งเมืองนครพนม ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลรุ่นไหนของท่านออกมาก็จะได้รับการตอบรับแรงเกินคาดจากลูกศิษย์ลูกหาที่นับวันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ และรุ่นนี้ก็เช่นกันนะครับผมเชื่อว่า หลังจากผมลงคลิปนี้ไปในทาง YouTube ในค่ำคืนนี้ ผมเชื่อว่ายอดจองต้องเต็มภายในระยะเวลาเพียงไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างแน่นอนครับ นี่คือพระขุนแผนมหาเสน่ห์เก้ารอบรุ่นแรกของเมืองไทยหลวงปู่คีบธีรปัญโญวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนม พระมหาเถระผู้เฒ่าวัยหนึ่งร้อยแปดปีอายุวัฒนมงคลครบเก้ารอบ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง ที่ระลึกฉลองอายุวัฒนมงคลครบเก้ารอบ หนึ่งร้อยแปดปี สมทบทุนร่วมก่อสร้างเมรุหลังใหม่ที่วัดป่าสุทธาวาส และเทพื้นคอนกรีตภายในวัดป่าสุทธาวาสจัดสร้างน้อยห้าสิบเก้าหลัง หรือเท่ากับ ห้าพันเก้าร้อย องค์การันตีตะกรุดทองคำในลังหกองค์ และการันตีตะกรุดเงินในลังแปดองค์ และได้ลุ้นเนื้อถึงเจ็ดสิบห้ารายการ รายการพิเศษเซอร์ไพรส์ ที่ทุกท่านจะไม่เคยเห็นจากที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอนครับ ลักษณะของพิมพ์ทรงองค์พระนะครับต้องบอกว่า พระรุ่นนี้ออกแบบได้สวยมากๆนะครับไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนหลายท่านน่าจะเคยเห็น พระขุนแผนนะครับที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่มีหน้ามีตาแต่พระขุนแผนรุ่นนี้ถือว่าเป็นพระขุนแผนสมัยใหม่ ที่แกะบล็อกออกมาได้สวยมากๆนะครับราวกับเหรียญปั๊มเลยนะฮะ ด้านหน้าขององค์พระนะก็จะเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิในซุ้มเรือนแก้ว เหมือนพระขุนแผนทั่วไป แต่แตกต่างตรงที่ พระพักตร์ของท่านจะมีดวงตา มีปากมีจมูกและด้านล่างซ้ายขวาก็จะมีกุมารน้อยนั่งพนมมือต่อหน้าพระพักตร์ส่วนด้านหลังก็จะเป็นยันห้านะโมพุทธายะตามแบบฉบับของพระขุนแผนหลวงปู่ทิม ซึ่งมีพุทธคุณครอบคลุมในทุกด้าน ทั้งเมตตามหานิยมให้โชคให้ลาภให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นมหาอุดหยุดกระสุนและคมมีดกันผีกันไพรกันเสนียดจันไรได้ทุกชนิดเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลครับร่วมบุญเช่าบูชาลุ้นละสามร้อยบาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับสี่ลุ้น หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับพิธีพุทธาเทวาภิเษกพระปลุกเสกไปแล้วนะครับพิธีใหญ่วันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับคุณสุภาพบุรุษผู้ใจดี และคุณสุภาพสตรีผู้ใจกุศลทุกท่าน ท่านไหนอยากจะร่วมทำบุญเพื่อเป็นสะพาน ร่วมทำทานเพื่อเป็นเสบียง อยากจะเช่าบูชา พระขุนแผนมหาเสน่ห์ เก้ารอบ รุ่นแรกของเมืองไทย หลวงปู่คีบธีรปัญโญ วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดนครพนม ผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะครับ ก่อนจะอำลาพาจากทุกท่านไปในค่ำคืนนี้ ผมขออนุญาตเอ่ยคำว่า สั่งจองให้ทันนะครับ